ทั้งหมดที่มียกเว้นพัดลมเพดานมินิ ดูกันเลย ฟูซัน ค้างสต็อกปี 52 ลัคกี้มิดซู ไม่ค้างสต็อก ไม่ค้างนะ อ่ะ ปี 56 แล้วก็นี่ สวิตช์สองอันนี้ของคาวากับลัคกี้ BPK กับลัคกี้ เราจะสังเกตได้ว่าหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลยว่ามันคือแม่แบบอันเดียวกัน BPK ไปเทคโอเวอร์แม่แบบของลัคกี้มาตอนประมาณปี 40 อันนี้ก็คือคาวาขาว คาวารุ่น 2 มั้ง อ่ะ อันนี้ใบ BPK สวิตช์ลัคกี้มิด ใบลัคกี้มิด ใบคาวา 2 อันนี้อะไรนะ ใบลัคกี้ เอ๊ะ ใบลัคกี้ แล้วก็ใบฟูซันข้างล่าง นี่กล่องลัคกี้มิด ลืมนี่ไปเลย ลัคกี้มิด 36 กล่องลัคกี้มิด 36 แล้วก็ BPK ใช่ไหม 24 เดือน 4 ปี 24 มีแค่เนี้ย สำหรับพัดลมเพดานของเรา เดี๋ยวจะมีเพิ่มมาเรื่อยๆ อ่ะ ให้ดูก่อน อันนี้ลัคกี้นี่มันเป็นฝาคาวา เห็นไหม สภาพดีมาก คาวา อันนี้ก็ คาวา อันนี้ก็ นี่คือขาของมัน ฝากับครอบอะไรมาครบหมดเลย ลื่นด้วย งานจะใช้ได้ซ้ำ อันนี้หยอดน้ำมันแล้ว ตัวนี้ก็ลงโครงมาแล้วจ้า ช็อตลงโครงมาแล้ว ตัดสายไฟทิ้งไปแล้วเห็นไหม รอเอาไปพันมอเตอร์ใหม่ แต่คงจะไม่ได้พันหรอก ตัวนี้ต้องลองว่ามันใช้ได้หรือเปล่า แต่ว่าตัวนี้ไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่า ตัวนี้ไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่า แต่ว่าตัวนี้ใช้ได้